สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องคะขออนุญาตพี่น้องหลายๆค่ะพี่น้องคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ที่คิดว่าไม่อยากฟังหรอกค่ะพี่น้องคะในการที่ตอบคอมเมนต์ของมาดามหน่อยนี่แต่ก็ขอโทษขออภัย มันต้องจัดค่ะพี่น้องคะหม่อมแม่เป็นงานถนัดมันต้องจัดคนพวกนี้ คลิปนี้สื่อสารไปถึงอีคนที่ชื่อเนปจูนเพียวๆเข้าไปดูมันแล้ว มันมีการมาเขียนอีพวกนี้อีนี่อีอีที่เป็นชื่อว่าเนปจูนเนี่ยมันเป็นติ่งของคู่จิ้มเด้าจันไรบรรลือโลกนั่นแหละค่ะพี่น้องขามันคอมเมนต์ก่อนหน้านั้น แต่เผอิญมาดามหน่อยอ่านไม่เจอ เพิ่งมาเจอในคลิปล่าสุด แต่มันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวกับคลิปของการด่าติ่งคู่เด้าคู่จิ้มจันไร แต่เป็นคลิปของคดีสีกอ แต่พอหลังจากที่มาเห็นแล้วก็มีการอ่านต่อลงไปว่าเอ๊ะมันมีเข้ามาคอมเมนต์ก่อนหน้านั้นหรือเปล่าไปเจอพอดีก็เลยหยิบยกมา ถือว่าเป็นการตอบเฉพาะกิจก็ช่วยไม่ได้นะคะ ขอมาเราก็จัดให้ยังยืนยันว่าเราไม่ได้บอกว่าคุณจะคอมเมนต์ของช่องอื่นอะไรอย่างไรเราก็ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้น no สน no care ของหม่อมแม่เนี่ยนะคะ แต่คุณเข้ามาขอทางช่องเราเราก็จัดให้แต่การตอบของของเรามันก็เป็นการตอบที่พิสดารกว่าคนอื่นหน่อยแล้วการตอบในใต้คลิปมันอาจจะไม่สะใจของหม่อมแม่ก็เลยจำเป็นต้องเอาขึ้นมาบนเวทีตอบแบบนี้คนอื่นเขาจะได้ยินไปด้วยอย่างนั้นน่ะนะคะ มันเป็นงานถนัดนะคะ พี่น้องคะก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าเหตุการณ์นี้ต้องการที่จะตอบคนที่ชื่อเนปจูนเพียวๆ เข้าไปดูในโปรไฟล์มันแล้วก็อีน่าอุ้มอูมนะคะพี่น้องคะอีน่าอุ้มอุ้มหน้าอือทือหน้าอือตือเอเป็นตะตีนแดกปากดีคักนั่นแหละค่ะพี่น้องคะอีเนปจูนนี่แหละค่ะพี่น้องคะจำได้สองสามคำสองสามคอมเมนต์แล้วกันค่ะพี่น้องคะที่มันเขียนมาเขียนมาอันล่าสุดนี่ก็เป็นการที่มาดามหน่อยทำคลิปเกี่ยวกับคดีสีกอนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันมาเขียนมีคอมเมนต์ไม่กี่คนเองหรอกแต่พอดีจริง ๆ แล้วมาดามหน่อยไม่ค่อยได้ไป recheck ไปอ่านย้อนหลังอะนะคะ เพราะว่าบางทีก็ลงคลิปไปแล้ว หรือไม่ก็ทำการไลฟ์สดไปแล้วไม่ได้ไปอ่าน แต่เผอิญมาอ่านเจอคลิปล่าสุดเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับคดีสีกอเนี่ยมันเขียนว่าถึงอีเนปจูนแล้วกันนะคะมาฟังกูตอบนะจุดธูปแล้วล่ะนะคะจุดธูปแล้วมาฟังกูตอบหน่อยกันแล้วกันมึงเข้ามาผิดช่องละอีเนปจูนนะนะคะรู้สึกว่าขอมาจัดให้ขอตรีนได้ตรีนทันทีนะคะ คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะเนปจูนอ่ะเขียนมาคลิปล่าสุดค่ะพี่น้องขามันเขียนใต้คลิปบอกว่าหูดีน้ำเขาแท้อีเถ่ามันว่าเอาง่ายๆนะ หน้าตาอูมมึงนั่นน่ะไปเช็ค ขนาดหนังแตรดกูเนี่ยมึงได้ครึ่งของหนังแตรดกูหรือเปล่าหน้ามึงนั่นน่ะนะหน้าอมอูมหน้าส้นตีนหน้าอมทุกอย่างมึงอ่ะอมส้นตีนอมควยอยู่ในปากมึงอ่ะนะอีเนปจูนเออมึงสิบอกว่าแท้อีเถ่าเถ่าบ่เถ่ามันก็บ่ได้เกี่ยวตรงนั้นดอกนะอีเนปจูนมันอยู่ที่ว่าจิตใจ จะรู้หรือไม่รู้มันก็อยู่ที่ว่าการฟังคงฟังข่าวส่งเตรงอย่างมึงเนี่ยหน้าตาอย่างมึงเนี่ยสงสัยคงแดกแต่ครี่มันไม่ได้เคยได้แดกหญ้าแทนครี่นะคะข้าวนี้มึงคงไม่ได้แดกหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามึงสมองหมาปัญญาควยมึงปัญญาอ่อนขนาดนั้นอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่มึงจะแดกข้าวอ่ะนะคะฉะนั้นก็คือกับการที่หูดีรู้ดีไม่รู้ดีเขาก็ออกข่าวกันตูมตูมรู้ดีไม่รู้ดีเขาก็รู้กันทั้งนั้นทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศนอกประเทศทั่วโลกเขาก็รู้กันแต่เนาะอีเถาว่ะเอาง่ายๆนะคำว่าอีเถาของกรูเนี่ยนะหนังแตรกูเนี่ยมึงให้มันได้ครึ่งหน้ามึงนั่นน่ะได้ครึ่งหนังแตรกูหน่อยเถอะนะ E เนปจูนนะจ๊ะอ่ะเบาๆนะอันที่สองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มาดามหน่อยก็เลยไปรีเช็คอ่านคลิปก่อนหน้านั้นอ่ะคลิปก่อนหน้านั้นก็เป็นประมาณว่าคลิปที่ด่า ติ่งคู่จิ้มเด้าจันไรโดยตรงนี่แหละค่ะพี่น้องขาแต่มันมาดามหน่อยไม่ได้อ่านกระทันหันนะตอนนั้นก็เพิ่งมาอ่านเจอนี่แหละหลังจากที่เจอคลิปล่าสุดก็เลยไปลองอ่านดูเซคลิป สองสาม คลิปให้หลังนะคะในกรณีที่ด่าคู่จิ้มเด้าจันไรนี่แหละค่ะนะคะอีนี่มันเป็นติ่งจริงๆนั่นแหละ อ่ะมันเขียนมาประมาณนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันก็เขียนยาวอยู่เหมือนกันเขียนมาเรื่องประมาณว่าพวงมาลัยซึ่งหน้าคลิปนั้นมาดามหน่อยน่าพูดคำว่ากับการที่พวกติ่งติ่งทั้งหลายเห็นว่ามันเนรคุณ ขนาดทั่วโลกรู้ขนาดนั้นอ่ะพวกมึงยังไปเฮ่เฮ่ดีอ่ะรอนะรอให้อ่าอะไรนะรอให้กำลังใจรอเห็นความสำรงสำเร็จอะไรยังไงประมาณนั้นอ่ะคงจะอธิบายไว้ในคลิปนั้นอ่ะนะคะพี่น้องขาแล้วมันก็มาตอบแล้วก็พูดถึงเรื่องมาลัยที่มาดามหน่อยเคยพูดนั่นแหละค่ะว่ามาลัยนี่มันก็ทำให้มันเนียนหน่อยข้อที่หนึ่งก็คงจะเป็นประมาณว่าอ่าพวกมึงพวกมึงที่เห็นดีเห็นงามมันอ่ะปกติแล้วอ่ะที่เขาได้มาลัยเขาอยู่กับช่องของ แพรพราวแสงทองเนี่ยเขาก็ได้มาลัยเพราะว่าเขาเอ็นดูหรือไม่ก็ได้ พี่น้องประชาชนจาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรพราวแสงทองมันก็ได้ตามนั้นจริงๆแต่พอออกไปแบบนั้นต้องการที่ออกไปแล้วออกไปในสิ่งที่มันไม่ดีเป็นการแทงข้างหลังเป็นการเนรคุณแบบนั้นมันจะมีหรือคนที่เขาสมองดีๆที่จากแพรพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปให้มาลัยเป็นไปไม่ได้นั่นคืออธิบายไว้คงจะเป็นประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะเป็นประมาณว่าการทำอะไรมึงก็ทำให้มันเนียนๆหน่อยไม่ใช่ว่าเอาเงินไปซีหลอกออกมาแล้วก็เอาถุงพลาสติกมาห่อห่อแล้วก็ทำพวงมาลัยเพราะว่าอยากได้หน้าไงก็อธิบายไปประมาณนั้นมันก็เลยตอบมาบอกว่าไอ้พวงมาลัยน่ะแกไม่รู้จริงอย่ามาพูดประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาไอ้แต่ละรอบเนี่ยไม่มีหรอกที่จะเอาของเก่ามาเวียนเพิ่นว่านั่นนะค่ะพี่น้องขาโอ้ยอีปอบมึงขายหน้าหน่อยไปให้เขายัง คนอย่างมึงน้ำหน้าอย่างมึงอะทั้งกูให้มึงท้าให้มึงทั้งตระกูลเลยเพราะมึงไม่มีแต่แรกเพราะว่าทุกวันทุกวันมึงแรกครี่อยู่เนี่ยมึงคงไม่มีปัญญาเอาเงินไปซื้อตั๋วกลุ่มปิดหรอกหรือไม่ก็มึงคงไม่มีปัญญาที่จะโอ้ยมาลัยนะโอ้ยโอนมาลัยไปห้าสิบตังค์สลึงห้าบาทสิบบาทคงไม่มีหรอกไม่มีปัญญาหรอกเพราะมึงจะแรกมึงยังไม่มีทั้งครอบครัวมึงเลยนะ E เนปจูนแล้วมึงจะมาบอกว่ายังไงไม่มีหรอกมึงรู้ไม่จริงแล้วมึงเอามาพูดเอานู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรไม่มีหรอกเอาของมาเวียนเพิ่นบ่าไม่มีหรอกเอาของมาเวียนเพิ่นบ่าเป้าใช้ศัพท์สูงแล้วมึงไม่มีหรอกเอาของมาเวียนกูพูดไว้ไว้จน ตรปากสีเสียงโคตรแรดแล้วนี่กูก็ยังบ่ทันได้มีคำว่ามาเวียนเลยโอ้โหมึงมึงเออมึงก็สอนกูดีเนาะว่าไม่ได้เอาของมาเวียนหรอกเพิ่นว่าแล้วมึงรู้ได้ยังไงนะอีปึกอีปัญญาอ่อน E เนปจูนฮะแดกขี่หลายว่างๆมึงเปลี่ยนจากแรกครี่มาเป็นแรกหญ้าแห้งบ้างนะส่วนแรกข้าวนี่เป็นไปไม่ได้หรอกทั้งมึงทั้งตระกูลมึงแล้วพ่อคุณแม่มึงนั่นล่ะคนพ่อคุณแม่มึงตั้งชื่อให้อะไรเนปจูนว่าสันแหมเอาคนพ่อคุณแม่มึงตั้งชื่อให้เหรอเนปจูนน่ะนะเออพ่อแม่มึงตั้งมาอะไรล่ะเนปจูนฮะฮะแรกชนตรีนเหตุการณ์นี้กูแค่ตอบนะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะขึ้นเวทีอีกอยู่นี่แค่บอกๆนะนี่เพราะว่านี่มันดึกแล้วเนี่ยกูขึ้นมาเฉพาะกิจเฉยๆนะเนี่ยเออเนปจูนอ่ะข้อต่อมาค่ะพี่น้องค่ะเอาเรื่องของเขามาพูดเอายอดวิวงึดเพิ่นว่าอ่ะเขียนมาเนี่ยนะคลิปคลิปอ่าก่อนหน้านั้นน่ะนะคะเพิ่งอ่านเจอค่ะพี่น้องค่ะเอาเรื่องของเขามาพูดเอายอดวิวงึดเพิ่นว่ามึงสิมึงเงึดอีหยังกูเว้าได้ว่าแว่แว่นี่กูเว้าเปิดมาช่องมาสองปีนี่กูเว้าทุกเรื่องทุกราวเพราะตัวแม่ในการปราบมารอย่างพวกมึงเนี่ยมันต้องเจอส่งตริงส่งตริงกรูนี่แหละนะ E เนปจูนเอายอดวิวเพิ่นว่าเฮ้ยคนทำซ่องเนี่ยมันเอาหมดนั้นแหละคนเข้ามาเดี๋ยวก็ จันไรอย่างมึงเนี่ยเข้ามาจริงๆแล้วไอ้ไอ้พวกจันไรพวกมึงพวกไอ้ที่ปัญญาอ่อนแรกคลี่แรกขี้กูไม่รับญาตินะถ้าพูดตามจริงแล้วมึงจะเข้ามาทำไม นะเนปจูนคนพ่อคนแม่มึงตั้งชื่อให้อีหยังละเนปจูนเนปจูนว่าสั้นโอ้ยมึงอย่ามาใส่เข้ามาเนปจูนต่อมึงแต่ว่าอีแตดแหล่อีแตดเหี่ยวอีไอ้สีค่อยเบื่อพอมึงแต่เกิดน้ำแบนมันบ่มีมันแตกมันนู่นมันนี่มันเฮ็ดให้มึงเส้นประสาทแตกเสื่อมละมั้ง E เนปจูนมึงสิมาเงิดอีหยังกับการที่บอกว่ากูเว้ายอดวิวมันก็เป็นหน้าที่ของกูเป็นช่องช่องของกูกูจะบอกอีหยังก็ได้อยู่ทั่วโลกเนี่ยถ้ามีคนฟังกูเว้าได้เบิดเอายอดวิวก็บ่ผิดหรอกแต่ว่าคำว่าเงึดมึงนี่เตเงึดไอ้ตรงที่มึงโอ้โหตั้งแต่มึงเกิดมาแล้วก็ตั้งแต่ประมาณกูว่าประมาณประมาณเจ็ดปีซะอะหกเจ็ดปีนั่นน่ะพอแต่มึงมีแตดอันยออกมาพอแต่มึงมีหมอยอันยอออกมานุ่มรูนุ่มรูหีนอนแนทมึงนั่นน่ะนอนนี่แนทมึงนั่นน่ะสุดท้ายแล้วมึงเงียนแต่น้อยบางมึงก็จูงพ่อข้อพอมึงเข้าไปในห้องแล้วก็มีสีก็พอมึงไงพอมึงคือไผพอคือคนที่สีไปกับแม่มึงแล้วพอมึงหาหกปีเจ็ดปีแล้วมึงพอมีนอนนี่แนทออกมาจักหน่อยนั่นน่ะมึงก็ จูงพ่อมึงเข้าไปห้องในห้องแล้วก็ คันบ่ปิดไฟก็บ่ได้ดอกเพราะว่าคุยพอมึงมันบ่แข็งก็สิประมาณนั้นล่ะมึงก็อมนี่ดูดอมไม่ดูดมึงก็สีแงบๆพอมึงนั่นล่ะนะอีเนปจูนฉะนั้นก็คือเหตุการณ์นี้มันเป็นการสีพิษประเภทเทเส้นประสาทแตรดมึงเสื่อมหลังจากนั้นแล้วมึงก็เป็นบ้าแบบนี้มึงก็เป็นปัญญาอ่อนเป็นคนประเดือเปิดแบบนี้ศรีธัญญาเขาก็บ่รับมึงแล้วล่ะอีปอบอีปึกนะอีเนปจูนอีนาอูมอ่ะ หนังแตรดกูเนี่ย ยังสวยยังงามกว่าหนามึงซ้ำนะกูไปเบิ่งในในในโปรไฟล์มึงแล้วนะอีเนปจูนคนพ่อคนแม่มึงตั้งชื่อหายนามสกุลอีหยังล่ะชื่ออีหยังล่ะนะฉะนั้นก็คือกับการที่เขาเข้ามาดิคะกูก็บ่ได้ผิดด้วยนี่กูไม่เคยไปด่านอกช่องนะกูด่านี่คือในช่องมึงขอมากูจัดให้ก็เป็นปกติแล้วนะเนี่ยอีเนปจูนก็มึงเพียวๆเพราะกูมีการจุดธูปหามึงแล้วเนี่ยกูตอบในใต้คลิปกูก็ตอบไปแล้วแต่มันก็ไม่สะใจนะคะหม่อมแม่เนี่ยขึ้นเวทีเลยนะจ๊ะอีเนปจูนอาจุดธูปมาหามึงแล้วมันแรกส้นตรีนแล้วว่างๆมึงก็ไปหาแรกหญ้าแห้งแทนครี่บ้างนะอีเนปจูนนะคะเอาไปตั้งคนพ่อคนแม่มึงนั่นล่ะคนพ่อคนแม่มึงเป็นใครล่ะอีเนปจูนมึงมาดิคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอขึ้นเวทีอีกหน่อยนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันเป็นงานถนัดของหม่อมแม่นี่แหละจัดไอ้พวกแบบพวกมึงพวกมึงนี่นะอีเนปจูนจัดแบบพวกมึงนี่แหละงานถนัดของหม่อมแม่ล่ะนะคะก็มาสิคะพวกติงติงโดยเฉพาะติ่งคู่จิ้มหมอม้านะคะพี่น้องขาคู่เด้าจันไรบนลือโลกเนี่ยกูสิดาไปจนมึงตายพุ่นละนะจนที่พวกมึงตายพุ่นละอีเนปจูนนะจ๊ะอ่ะก็มาที่แรกส้นตีนเบอร์เบอร์ของกรูเนี่ยนะก็ไปนอนหยอดน้ำครี สักหกเดือนนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ไปตายหงตายหาซะพนมมือขึ้นแล้วก็เขาจะเอาฝ่ายผูกแขนในมึงดอกใส่ดอกไม้ธูปเทียนให้มึงจักหน่อยแล้วก็เปิดท่อนี้กันแสงก็ถีบมึงลงนรกนะจ๊ะอีเนปจูนโอเคนะพอหอมปากของคอคลิปต่อไปก็จะเอามึงมาพ่วงด้วยแล้วกันเผลอๆเดี๋ยวกูหารูปก่อนกูจะขึ้นซื้อมึงเลยหนาเนปจูนวันก่อนมึงอาจจะชื่ออื่นแต่วันนี้มึงใช้คำว่าเนปจูนกูก็ด่ามึงกันชื่อเนปจูนนี่แหละแล้ววันหลังมึงจะใช้ชื่อโคตรพ่อคุณแม่มึงอะไรอีกกูก็ไม่รู้นะจ๊ะเนปจูนมาแดกส้นตรีนส้นตรีนแล้วไปตายหงตายหาซะนะอีเนปจูนขอบคุณทุกเสียงทุกสายขออภัยค่ะพี่น้องคะขอจัดอีกคนที่ชื่อเนปจูนเพียวๆกันแล้วกันขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องคะพวกนี้มันต้องโดนอย่างหม่อมแม่นี่แหละมันเข้ามาผิดซ่องค่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ